สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันที่ MG นะครับ วันนี้เรามาทดลองขับ MG HS นะครับ ซึ่งเป็นรถ Plug-in Hybrid จะว่าเป็นรุ่นแรกในกลุ่มที่ไม่ใช่รถยุโรปก็เป็นว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาจะมีอะไรพิเศษกันบ้างแล้วขับขี่เบื้องต้นเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ โดยรวมแล้วจะเหมือน MG HS ตัวเดิมเลยนะครับ จุดที่ต่างนะครับชัดเจนเลยนะครับ ที่เป็นจุดสังเกตได้นะครับ จุดแรกก็คือลายล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กลายใหม่นะครับ แต่ไซส์ยางรวมถึงขอบกระทะล้อนะครับ จะเท่าเดิมนะครับ อีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวโลโก้นะครับ เป็น HS PHEV นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแสดงบ่งบอกความเป็น Plug-in Hybrid นะครับ สำหรับจุดชาร์จนะครับ จะอยู่ฝั่งคนขับนะครับ เป็นฝั่งคนขับบิดออกมานะครับ หมุนออกมาดึงออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบ Type ทู นะครับ Type ทู ซึ่งก็เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานของรถ อี วี นะครับ คือหาที่เสียบชาร์จง่ายนะครับ พวกของ อี เอ นะครับ ก็สามารถชาร์จได้นะครับ คือคือเอาง่ายๆพวก Type ทู เนี่ย ไปที่ไหนก็มีที่ชาร์จเยอะนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็น จุดเติมน้ำมันนะครับ จุดเติมน้ำมันซึ่งก็เหมือนเดิมครับ หน้าตาเหมือนเดิม คืออย่างงนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถ Plug-in Hybrid จะมีสองฝั่งนะครับ ต้องเข้าปั๊มให้ถูกทางนะครับ ครับมาดูกันที่ภายในนะครับ ภายในก็เช่นกันนะครับ โดยรวมนะครับ อุปกรณ์ออปชันต่างๆนะครับ ก็ จะแทบเรียกแทบเรียกว่าจะเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย จุดที่แตกต่างจุดแรกที่เห็นนะครับ ก็คือ สีของเบาะนะครับ สีของเบาะ สีของเบาะของ HS PHEV นะครับ จะมีให้เลือกสองสีนะครับ คือสีนี้นะครับ เป็นสีโทนสีครีมนะครับ กับสีน้ำเงินนะครับ ที่เป็นตัวนี้จะเป็นตามสีรถนะครับ คืออย่างสีขาวเนี่ย ภายในก็จะเป็นสีนี้นะครับ ส่วนรถสีดำน่ะ จะเป็น ภายในสีดำแล้วเดินด้ายแดงนะครับ ครับ เดี๋ยวเราพามาดูภายใน ที่เป็นเบาะสีดำกันบ้างนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็น รถสีดำนะครับ จะได้เบาะเป็นภายในสีดำนะครับ เป็น สีดำนะครับ เดินด้ายแดง ตรงนี้มี Alcantara ด้วยนะครับ ก็จะมีความ สปอร์ตดุดันมากกว่านะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางคนก็ชอบโทนสีขาวนะครับ อย่างบางคนก็อาจจะไม่ชอบโทนสีแดงของตัวเก่านะครับ ก็ลองเป็นตัวเลือกดูครับว่า ชอบแบบไหนนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ในส่วนของคันเกียร์นะครับ ก็จะมีความเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือปุ่ม อี วี นะครับ อี วี ปุ่มโหมดนะครับ แล้วก็รูปทรงของคันเกียร์นี่ก็จะละม้ายคล้ายคลึงกับรถยุโรปแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็ดูแล้วมีความหรูหรานะครับ หรูหราใช้ได้เลยนะครับ ออปชั่นเด่นๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือซันรูฟนะครับ ซึ่งของ MG HS เนี่ยครับจะใหญ่มากนะครับ จะมีความใหญ่กว้างมากนะครับ โดยจะสามารถเปิดได้ถึงครึ่งหนึ่งของหลังคาตัวรถเลยนะครับ ครับสำหรับภายในนะครับของ MG HS PHEV นะครับก็ถือว่า วัสดุภายใน ผมว่าทำได้ดีนะครับ หัวโกงหัวเกียร์นี่ก็ให้อารมณ์ แบบรถยุโรปเลยนะครับ คอนโซลก็เป็นวัสดุแบบบุนุ่มนะครับแบบบุนุ่มหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่า MG ทำมาได้ดีเลยนะครับหน้าจอตรงกลางเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับชัดแล้วก็ การ สั่งงานการอะไรต่างๆก็รวดเร็วนะครับรวดเร็วนะครับ รวดเร็วนะครับ เนี่ยสามารถกดเลือก กด ใช้งานได้ สำหรับ ลำโพงของ MG HS PHEV ตัวนี้นะครับก็ จัดเต็มมาเลยนะครับเป็นของ Bose นะครับ ถือว่าคุณภาพเสียงดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เรียกว่าดีกว่าเดิมแน่นอนถ้าได้สัญญาณเสียงดีๆเช่นเป็นจากไฟล์เสียงที่มีคุณภาพนะครับรับรองได้ว่าสามารถ ฟังเพลงได้อย่าง อย่างดีเลยนะครับ อันนี้ขนาดเปิดวิทยุนะครับก็ถือว่าคุณภาพเสียงใช้ได้เลยนะครับดีดีกว่าดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมตรงนี้ชัดเจนนะครับ ครับสำหรับพื้นที่ เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็อันนี้ก็จะคือ wall charge นะครับก็คือสายชาร์จที่ติดมากับรถนะครับจะเป็นหัวแบบ Type ทูนะครับเสียบกับปลั๊กไฟบ้านปกติได้เลยนะครับ ก็ระยะการชาร์จก็จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับอยู่ที่การชาร์จนะครับ ส่วนข้างใต้นี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันครับ นะครับข้างใต้นี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับก็ เนี่ยครับอย่างที่เห็นครับมีแบตเตอรี่ ข้างหน้าจะไม่มีแบตเตอรี่แล้วนะครับย้ายมาอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบ cooling ของตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเพราะว่าบ้านเราค่อนข้างร้อนนะครับการใช้งานแบตเตอรี่ก็จะมีความร้อนสะสมนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำในหลายๆรุ่น ก็จะมีแบบเป็นอากาศบ้างระบายความร้อนด้วยอากาศบ้างนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับพอไม่มี ยางอะไหล่มาให้ก็จะมีชุดปะนะครับชุดปะอ่ามีน้ำยานะครับมีเครื่องชุดปะนะครับมีชุดปะอ่าก็ประมาณนี้นะครับด้านหลัง ครับสำหรับทางด้านข้อมูลเทคนิคนะครับของ MG HS PHEV ไม่ว่าจะเป็นด้านขุมพลังหรือการระบบขับเคลื่อน Plug-in Hybrid นะครับตรงนี้ทาง MG นะครับวันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยใดๆนะครับ จะรอไปเปิดเผยในวันเปิดตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมและจากการเทียบเคียงและคาดเดานะครับก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัวนอกนะครับนำมาปรับเปลี่ยนปรับจูนใหม่ให้เหมาะกับบ้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับที่จะมีแรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่จะมีแรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบลิเธียมไอออนที่มีความจุถึง สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ โดยรวมพละกำลังต่างๆแล้วนะครับ จะมีแรงม้าถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า กับแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร โดยมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีด ซึ่งตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ข้อมูลจะต้องรับการยืนยันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยวันนั้นนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะมาครบนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นราคารุ่น และข้อมูลความเทคนิคต่างๆ สำหรับการทดลองขับในวันนี้นะครับ จะเป็นการลองแบบสั้นๆนะครับ เพียงแค่คนละสองรอบ เพื่อให้สัมผัสถึง feeling ในการขับขี่แบบพอหอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับ ว่าจะขับขี่เป็นยังไงกันบ้าง รอบแรกเราก็จะลองอัตราเร่ง
ครับ ถ้าพร้อมเชิญได้เลยนะครับ
ครับไปครับลองอัตราเร่งครับ อันนี้ผมเหยียบสุดนะครับ ป้ายที่เขากำหนดไว้ก็ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ รู้สึกได้เลยนะครับอัตราเร่งดีนะครับพวงมาลัย ส่วนตัวผมชอบ เพราะวันหนักดีหนึบๆหนักๆบางคนอาจจะไม่ชอบนะ
อืม
<laughs> แต่ผมชอบแบบนี้ ช่วงล่างก็แน่นดีนะครับ แต่ออกจะนุ่มกว่าตัว เอช เอส ตัวธรรมดานะครับ อาจจะเป็นด้วยน้ำหนักนะครับด้วยน้ำหนัก แต่นี้แรงงงแรงม้าอะไรยังไม่รู้กันนะพี่นะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้รอรอดูวันเปิดตัวครับ วันเปิดตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะครับ
ครับ
รอบเดี๋ยวเราจะไปลอง
สถานีเลนเชนครับ
lane change กันนะครับ change
เชิญได้เลยครับ
ก็ขับมาสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับแล้วก็หักลง
ครับผม
ก็คุมง่ายครับ ผมว่ามันเป็นจุดเด่นของ MG เหมือนกันนะ ไอ้ขับระบบขับเคลื่อน ช่วงล่างพวงมาลัยเนี่ยมันจะหนึบๆ
ครับ อืม ควบคุมง่ายครับ
คุมง่าย แล้วก็ feeling ผมว่าน้องๆรถยุโรปอ่ะ น้องๆรถยุโรป ยิ่งถ้าไปเทียบกับรถญี่ปุ่น ผมว่า ถ้าคนชอบขับน่าจะชอบกว่า อย่างบอกนะครับว่ามันรวดเร็วมาก สองรอบ คนละสองรอบจบแล้วนะครับ
อืม
ส่วนใครอยากจะลองเองหลังเปิดตัวนะครับ มาที่ MG นะครับ ศูนย์ฝึกอบรม MG ที่บางนานะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ MG มีให้ลองนะครับ มีให้ลอง มาลองกันได้เลยนะครับ เราขับจริงๆแล้วจะรู้นะครับว่าเราชอบเราถูกใจแค่ไหนนะครับ โอเคครับ หมดรอบของเราแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ หลังจากที่เราไปทดลองขับกันในสนามกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรรวดเร็วมากครับ คนละสองรอบนะครับ ก็ได้พอรู้สึกถึงสมรรถนะ การควบคุมนะครับพวงมาลัยค่อนข้างหนักแน่นนะครับสำหรับคนที่ชอบหนักแน่นจะชอบเพราะว่าเราขับในโหมด normal นะครับ ถ้าเราขับในโหมดสปอร์ตเนี่ยพวงมาลัยก็จะกระชับขึ้นอีกนะครับ ส่วนพละกำลัง ต้องบอกเลยว่าเหลือเฟือเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่ง โดยสเปคที่ ที่ถูกต้องของสเปคเมืองไทยนะยังไม่เปิดเผยมานะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลจากสเปคเมืองจีน สเปคด้านเมืองนอกนะครับ ส่วนสเปค เครื่องยนต์ มอเตอร์ หรือออปชันอะไรเนี่ย ต้องรอเปิดตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมเปิดราคานะครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับ เพราะตอนนี้ก็คือเราแค่มาสัมผัสกันเล็กๆน้อยๆคนละสองรอบนะครับ ก็ สามารถติดตามได้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง AutoThailand ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ